ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถอดเสื้อผ้าออก คุณจะไม่มีทางได้ทดลองเสื้อผ้าใหม่ ไอตอนที่ถอดมันจะรู้สึกโคตรเขิน ไอความรู้สึกที่ไม่ comfortable เนี่ยต้อง embrace มัน
เดี๋ยวมันจะมี radar screen ในองค์กรเนี่ยพอมองเห็นว่าเราพอทำอะไรได้
นะ เอช อาร์ ปัจจุบันและอนาคตนะจะเป็น
เอช อาร์คือสติ
ขององค์กรหรือสติของ ซี อี โอ
เพราะความสำเร็จขององค์กรเนี่ยมันอยู่กับคนทั้งนั้นเลย part หนึ่ง job ของหัวหน้าเนี่ยนอกเหนือจากแก้ปัญหาให้ลูกน้องแล้วเนี่ยต้องโค้ชมันด้วยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ welcome back นะฮะ ตอนที่ผมนึกภาพว่า session ของแปดบรรทัดครึ่งยังไงก็ต้องมี panel ผู้บริหารเนาะ ก็เลยเชิญนึกถึงพี่สองท่านนะครับ พี่ต้น อครินทร์นะฮะ พี่ต้นเป็น Head of People ของ Central Pattana นะครับ แล้วก็พี่เอ๋อ ฐากรนะครับพี่เอ๋อตอนนี้เป็นที่ปรึกษาอาวุโสนะครับของ ที ที บี Consumer นะฮะ บริษัทที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขอเชิญพี่ๆทั้งสองท่านเลยนะครับเสียงปรบมือหน่อยนะครับ session นี้เป็นผมต้องเรียกว่าเป็น session ที่สำคัญที่สุดนะฮะของ session วันนี้นะครับพี่ แต่จะเริ่มต้นจากให้พี่เอ๋อพี่ต้นแชร์ career ตัวเองสั้นๆนิดนึงครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเจาะลงไปว่าเออช่วงของ career การเติบโตใน career เนี่ยมันมันผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้ตำแหน่งอะไรเหรอครับอ๋อจริงๆก็เพิ่งเพิ่งรับเป็นที่ปรึกษาให้กับทางของ
อ่านะฮะ ครับ
ที ที บี นะครับ ก็ธนาคารทหารไทยธนชาต ก่อนหน้านี้ก็เป็น ซี อี โอ ของไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งนะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก็อยู่กับธนาคารกรุงศรีก็เป็นประธานกรรมการของกรุงศรีคอน sumer แล้วก็เป็นผู้บริหารสายงาน digital banking แล้วก็นวัตกรรมของทางธนาคารด้วยดูทางด้าน
ฮะ
digital transformation
ฮะคือทางพี่ต้นนะครับพี่ต้น career เป็นไงครับตอนครับ
ต้น อครินทร์นะครับ ปัจจุบันก็เป็น Head ของ People Group อยู่ที่ Central Pattana นะก็รักษาการดิจิทัลแล้วก็ Business Transformation ของ Central Pattana ด้วยนะครับที่ผ่านมาทำงานเกือบครบทุกอย่างในธุรกิจค้าปลีกแล้ว
อันนี้จากพี่ต้นก่อนทำไมถึง career มันถึงเปลี่ยนมาได้ครับเออมันมีช่วง shift คล้ายๆตะกี้ผมเล่าไหมมัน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 ผ่านอะไรมาบ้างครับ
ผมก็คล้ายๆกันนะ เป็นคนที่ไม่มีไม่มีแผนนะผมชอบคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยคุณวางแผนชีวิตสั้นดี ผมก็จะคิดคล้ายๆกันเหมือนกันนะโดยที่เอ่อเรียกว่าเจอในสิ่งที่คิดว่าเอ้ยมันไม่ค่อยใช่ละ
อืม
แต่เราคิดว่าเราทำอย่างอื่นได้ ก็จะลองมองมองเปิดตัวเองยกมือยกมือขึ้นว่าเราพร้อมที่จะทำอย่างอื่น เลยค่อยๆผันตัวจากการที่เป็นวิศวกรเรื่องเรือเนี่ยซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยตั้งใจว่าเมืองไทยมันน่าจะเป็นธุรกิจเรื่องเรือนะมีอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าค่อยๆไปเราจะรู้ว่าไอ้ influence ของเราในเรื่องของวิศวกรรมเนี่ยมัน เป็นปลายทางมากๆนะตอนนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเข้าไป influence อะไรก่อนที่มันจะเป็นมาถึงตรงที่เราแก้อะไรไม่ค่อยได้แล้วที่เราต้องทำนะก็เลยค่อยๆกระเถิบขึ้นมาทาง business
ครับพี่เอ๋อเติบโต career มาเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะให้พูดช่วงท้ายๆด้วยที่มีออกมาจากงานประจำอะไรเงี้ยครับครับ
ก็ ถ้าเริ่มเริ่มแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่บอกคือผมจบ ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์นะแล้วก็ตอนตอนเรียนเนี่ยไอ้พวกการเงินก็หลักทรัพย์เทรดหุ้นเนี่ยมันก็โอ้โหเฟื่องฟู เราก็เห็นว่าคนได้โบนัสทียี่สิบสี่เดือนสิบสองเดือนเราก็อยากได้บ้างเราก็เล่นหุ้น แล้วเราก็เจ๊งนะแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปเรียน การเงินต่อดีกว่าก็เลยไปเรียนปริญญาโทก็เรียนการเงินเลย specialize ทางด้าน finance อย่างเดียวเลยกลับมาก็วิกฤตต้มยำกุ้ง อันนั้นก็หายหมดเลย แล้วก็มีบริษัทฝรั่งบริษัทหนึ่งก็คือ จี อี เริ่มเข้ามาในประเทศไทย อันนั้นเขาก็เริ่มมาทำพวกกิจการที่เป็นพวกสินเชื่อรายย่อยคือมันมีตำแหน่งหนึ่งเปิดชื่อตำแหน่ง Black Belt ผมไม่ได้ไม่คิดอะไรผมไม่รู้เลยว่าตำแหน่งนี้มันคืออะไรบ้างแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกี่ยวข้องกับพวก Change Agent Process Improvement
Six Sigma
Six Sigma อะไรพวกนั้นไป
อ่าของจี อี เลย
ซึ่งผมก็เลยจังหวะนี้ไปผมรู้สึกดีใจมาก ที่ตอนที่เป็นจังหวะแรกของชีวิตผมเนี่ยแล้วผมอยู่ในจุดที่ได้เรียนรู้หลายๆแผนกในองค์กรแล้วมันก็ทำให้ผมรู้จักว่าว่าไอ้ไอ้แผนกนี้มันทำอะไรแผนกนี้มันทำอะไรเมื่อเราโตขึ้นมาเราถึงจะรู้ว่าแบบ เอออ๋อมันประกอบร่างกันแล้วเนี่ยใครมันมี factor ต่อบริษัทบ้างในแต่ละอันแต่มันเป็นอีก step หนึ่งที่เป็น step change ดีกว่าก็เป็นปี สองพันเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดคือ จี อี ซื้อหุ้นของธนาคารกรุงศรี ผมก็ไปดูแลสินเชื่อบ้าน ทั้งที่จริงๆเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับสินเชื่อบ้านนะเจ้านายผมเขาก็เนี่ยก็คือเป็นข้อดีของการเป็นเจ้านายด้วยนะ สิ่งที่ควรจะให้คือให้โอกาส แล้วดูซิว่ามันไหวไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนมันไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ควรจะให้โอกาสมันแค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบทพิสูจน์ดีกว่าว่า ถ้าเวลาคุณทำอะไรที่มันดูเหมือนจะพอไปได้มีความสำเร็จบ้าง เดี๋ยวมันจะมี radar screen ในองค์กรเนี่ยพอมองเห็นว่าเราพอทำอะไรได้ หลังจากนั้นเราก็จะถูกหยิบยืมให้ทำนู่นทำนี่มันก็จะ expand มาเรื่อยๆ วันหนึ่งเจ้านายผมฝรั่งเนี่ยก็โทรมาบอกว่า ฐากร อยู่กลับไป run เอ่อ subsidiary ดีกว่าที่ก็คือไอ้กรุงศรีคอน sumer เนี่ยแหละตอนที่ผมไปเนี่ยคือ ทุกคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย หนึ่งในสามเนี่ยเคยเป็นเจ้านายผมมาก่อนนะ แล้วอีกหนึ่งในสามเนี่ยคือเป็นเพื่อนร่วมงานผมมาก่อน มันอยู่กันยังไงกับไอ้ไอ้ไอ้ความที่คุณจะต้อง ไปเป็นหัวหน้ากับคนที่เคยเป็นหัวหน้าคุณมาก่อน แล้วเป็นหัวหน้าเพื่อนคุณแต่ก็ผ่านมาได้นะก็ยังเป็น ซี อี โอ มาได้สิบปีนะแสดงว่ามันก็จะต้องมีสูตรสำเร็จบางสิ่งบางอย่างที่สามารถแชร์ได้
ของพี่ต้นใน career เนี่ยมีตรงไหนที่ แบบคือ shift ไป เอช อาร์ ยังไงครับ อันนี้จะเล่าเล่าเลยได้ไหมครับว่า
โดยจังหวะบังเอิญ ตอนนั้นกลับมาเมืองไทยครับผมเป็นทำงานเป็น
ครับ
consult อยู่สิงคโปร์งานมันเยอะมาก แล้วก็เพิ่งลูกเพิ่งคลอดที่สิงคโปร์แล้วคิดดูแล้วว่าถ้าอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยไม่รอดแน่ เพราะว่า บ้านแตกนะก็เลยกลับเมืองไทยพอกลับเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยเขาให้เข้าไปโครงการที่เรียกว่าเป็น talent ของที่เซ็นทรัลตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออดี เหมือนกับให้โอกาสแล้วก็ส่งเสริมให้เราได้ทดลองทำอะไร แต่ทำไปสักพักรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีไอเดียที่อยากจะทำ มันน่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้สิกับเรื่องที่เป็น talent แล้วพอดีพี่ที่ทำเรื่องโครงการนี้แกจะ early retire ผมก็มองซ้ายมองขวาว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้น่าทำก็เลยยกมือบอกว่าผมเข้าไปทำให้ไหม โดยที่ตอนนั้นไม่ทันได้คิดนะว่า เฮ้ยอาชีพมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ถ้าทำไม่ได้เป็นยังไง เราก็กลับมานั่งคิดนี่เออจริงไม่เคยไม่เคยคิดอ่ะแต่ก็สุดท้ายเขาก็ให้เราทำก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มเข้าไปทำเรื่องเรื่องเรื่อง เอช อาร์ คือทำเรื่อง talent
เรื่องดูแลคนเนี่ยผมคิดว่า เป็นจุดเริ่มต้นเลยของการทำอะไรหลาย ๆ อย่างในโลกยุคนี้ครับพี่มองว่า เอช อาร์ ยุคก่อนหน้านี้สักสิบ ยี่สิบปีกับมองไปข้างหน้าเนี่ย ต้องมีอะไรต่างกันบ้างครับ
ผมว่าปัจจุบันเองก็ยังต้องเปลี่ยน แต่ว่าผมว่าตอนนี้คนเริ่ม aware แล้ว
อืม
ว่า เอช อาร์ นี่ไม่ใช่งานที่ส่งส่งคนที่เฮ้ยไม่รู้จะให้ไปทำอะไรดีให้ไปทำ เอช อาร์ ตอนนี้นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า processing นะเป็นคนช่วยช่วยดูแลให้เบสิกมันได้นะเรื่องเรื่อง
อืม
ข้อมูลครบถ้วนถูกกฎหมาย
ครับ
แฟร์ใช่ไหมไม่มีการเอาเปรียบแบบที่มันผิดศีลธรรมอะไรพวกนี้ให้ให้มันชัวร์แต่ตอนนี้เนี่ย เอช อาร์ เป็นเป็นเหมือนกับเป็นสติ นะ เอชอาร์ ปัจจุบันและอนาคตนะจะเป็นส
อืม เอชอาร์ คือสติ
สติของขององค์กรหรือสติของ
อืม
ซี อี โอ มันจะต่างกับงานอื่นที่เป็นงานที่ ผมเอาคุณเข้ามาเพื่อคุณทำเรื่องนี้ ให้ผม ผมเพราะว่าผมอาจจะไม่ถนัด แต่คนที่เป็น เอช อาร์ ที่ดีเนี่ยมันเหมือนกับ ต้องมาเป็นคนที่ช่วย ซี อี โอ คิดและ ซี อี โอ ต้องทำเพราะว่าจริงๆแล้ว เอช อาร์ ผมว่าที่ดีที่สุดมันคือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าทีมเนี่ย เป็นคนทำให้มันเกิด ก็ดังนั้นเนี่ย เอช อาร์ ที่มองไปข้างหน้าจะต้องเป็นคนที่สามารถเล่นบทบาทแบบนี้ได้ และ ซี อี โอ ก็ต้องใช้ เอช อาร์ แบบนี้ให้เป็น
อืม ซี อี โอ ก็ต้องใช้ เอช อาร์ แบบนี้ด้วยอ่ะพี่เอ๋อมองไงครับ
ถูก
เมื่อกี้คุยกับพี่ต้นนอกรอบมันคือว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็น ซี อี โอ นี่ไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วซ้ายขวาของ
อืม
ซี อี โอ เนี่ยหนึ่งในนั้นต้องเป็น เอช อาร์ แต่ในหลายองค์กรเนี่ยเรา undermine งาน เอช อาร์ ไปนิดหนึ่งเพราะเราจะมองเขาเป็น administrative
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแผนกนี้มันเป็นแผนก strategic อย่างมากเพราะความสำเร็จขององค์กรเนี่ยมันอยู่กับคนทั้งนั้นเลย แล้วถ้าถามว่าแบบว่าเอ๊ะในอนาคตมันเป็นยังไงเนี่ยจริงๆแล้วใน เอช อาร์ มันมีหลายฟังก์ชัน แต่อันนึงเนี่ยที่จะต้องใช้เวลากับมันแล้วก็ใช้ทรัพยากรกับมันเนี่ยคือคือเรื่องของ recruit กับ training and development เพราะฉะนั้น recruit เนี่ยมันเป็นหัวใจในการที่จะทำยังไงที่เราจะได้คนที่มันเก่งแล้วเหมาะกับองค์กรด้วยซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามิติของ เอช อาร์ ในอนาคตในความรู้สึกของผมนะ recruit ต้องแม่น Training development เนี่ยนั่นคือจะทำให้องค์คนในองค์กรมันมี productivity and efficiency continue ต่อไปได้ อันนี้ต้องเป็นเงินที่ใส่ลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ
เช่นเดียวกันครับ เราพูดถึง next chapter นะ คืออดีตและอนาคตเวลา recruit เงี้ย ทัศนคติอะไรครับที่เราต้องเริ่มมี และเราควรจะพัฒนาขึ้นไปให้มันมีครับ อันในมุมมองของพี่ๆ
ผมว่าอย่างเนี้ยทักษะอย่างเจ้าต้องเนี่ยคือเป็นคนที่กล้าทดลองอ่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คือคนที่บอกว่าเฮ้ยผมกล้ากล้าที่จะไป find out อ่ะกล้าที่จะไปลอง ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาสอนทุกอย่างฮะก่อนที่จะกล้าเริ่มรับรับงานใหม่ๆ หรือกล้าที่จะทดลองทำ
ครับ
เอาจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยพี่คิดว่าไอ้ dialogue แบบนี้ไม่ค่อยได้พูดกันดีกว่า
อืม
อืม
ถ้าถามพี่ว่าทัศนคติที่พยายามจะต้องหาให้เจอให้ได้ก่อน แล้วมันเป็น criteria หนึ่งจริงๆเนี่ยต้องต้องเป็น criteria ในการคัดสรรคนนะ ต้องสามารถดูให้ออกว่าเขาเป็นคนทัศนคติที่ดีหรือเปล่า คือเขามี positive thinking หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคนที่เก่งแต่ positive thinking มันไม่ค่อยดีเนี่ย เอาเข้ามาแล้วเนี่ยแม่งจะจะมีปัญหามากกว่าจะมีประโยชน์นะ แต่ถ้าอยู่โอเคด้วยเก่งด้วยแล้วทัศนคติที่ดีด้วยเนี่ย โอ้โหแม่งไปขนาดนี้เลยนะ แต่ต่อให้ไม่เก่งมาก แต่ทัศนคติที่ดีในความหมายคือว่าแบบ positive ปรับปรุงได้มี empathy นู่นนี่นั่นเนี่ย คนที่ทัศนคติดีเนี่ยเขาจะสามารถมี development change ได้ดีกว่าอีกคนที่มัน negative นะ อันนี้อันนี้คือ psychology มันเป็นลักษณะนั้น ฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ recruit คนที่เก่งและทัศนคติดี โอ้โห องค์กรนั้นแม่ง shoot เลย ผมว่ามันมี skill อีกตัวหนึ่งนะที่ เเราอาจจะสอนกันไม่ค่อยเยอะมากแล้วทำได้ไม่ค่อยดีคือ coaching เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว differentiate ของคนที่แบบเป็นหัวหน้า part หนึ่ง job ของหัวหน้าเนี่ยนอกเหนือจากแก้ปัญหาให้ลูกน้องแล้วเนี่ย ต้องโค้ชมันด้วยนะ
อืม
ซึ่งโค้ชเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนมันเป็นได้นะ
ฮะ
ไอ้อันนี้ก็ในความรู้สึกพี่นะไอ้ skill ลักษณะพวกนี้อาจจะมีความจำเป็นมากกว่าพวก hard skill ซะด้วยซ้ำไป
ครับ
เห็นเห็นด้วยอย่างยิ่ง
ฮะคือยี่คำว่าโค้ชสำหรับมุมมองของพี่ต้นเป็นไงครับมันมันต่างกับคำว่า
อ่า โอเค
mentor สอนงาน
อ่าถูกถูก
หรือหรือยังไงฮะ
อ่าดีผมว่ามันมันมันจะเป็นมีอยู่สองอย่างที่ไปคู่กัน
ฮะ
อันที่หนึ่งคือ asking question ให้เป็น
อืม
นะการการถามคำถาม และอันที่สองคือการตั้งใจ active listening สองอันนี้แหละ ถ้าเอามาประกอบกันดีๆ มันคือ coaching skill ซึ่งไอ้สองอันนี้เนี่ยฮะมันจะเป็นเรียกว่าเป็นจุดบอดของผู้บริหารทั้งสองด้านเลยต่างกันนิดนึงตรงตรงที่ไอ้ทักษะการถามคำถามของ
อืม
coaching เนี่ยจะเป็นการถามคำถามปลายเปิด ถามเพื่อให้เขาคิด
อืม
นะฮะแล้วก็ดึงดึงเอาคำตอบที่มักจะอยู่ข้างในแล้วแต่เขาสับสน ปนเปกันอยู่ขุ่นอยู่นะให้มันให้มันค่อยๆตกตะกอนที่ผู้บริหารก็มักจะจุดบอด
อืม
เพราะว่าผู้บริหารจะพยายามหาคำตอบ
อืม
ที่ฟังแล้วคุ้นๆอยู่แล้ว แล้วพอเจอปุ๊บเขาจะเริ่มสวนแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็จะรีบสรุปแล้วเพราะไม่มีเวลาสองอันเนี้ยพอเจอจุดบอดสองอันนี้ก็เลยกลายว่า coaching เนี่ยไปสอนตอนหลังเนี่ย ยากมากเพราะว่า เขาถูก shape มาด้วยวิธีการทำงานแบบที่เอา speed ไว้ก่อนอะมาก่อน
ครับ
อันนึงไอ้รูปแบบโค้ชเนี่ยมันไม่ได้ถูกสอนกันนะ
ฮะ
หรือตอนที่มันสอนเราเนี่ยมันก็เป็น academic มาก
อืม
เราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันไอ้ Trillion Dollar Coach เนี่ย
อืม อ่า
มันมีอันนึงแล้วผมเอาไปใช้นะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเวลาก่อนที่ you จะคุยหรืออะไรพวกนี้คือให้ให้คุยเรื่องเหมือนแบบเรื่องส่วนตัว เรื่อง
อ่า
อืม
ครอบครัวเรื่อง small talk ไอ้ตัวพวกนี้ไป
small talk อืม
อันเนี้ยมันเป็นทักษะของโค้ชรูปแบบหนึ่ง
ใช่
ในการที่จะทำให้ทางนู้นเนี่ยเขาแบบ soften ลงเปิดใจมากขึ้น
เปิดใจ
เพราะการเป็นโค้ชเนี่ยมันไม่ต้องจะเป็นจะคุยแต่เรื่องงานนะ
อืมครับ
คือยิ่งเราไป deep กับไอ้เรื่องไอ้ inner circle ของเขาเรื่อง relationship เนี่ย เขาจะยิ่งเปิด พอเขาเปิดเนี่ยมันถึงจะโค้ชได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราแบบโหไอ้อาคุยแต่เรื่องนายไอ้นี่ก็รู้แล้วว่าไล่เช็คกูแน่นอน เช็คบิล ไม่ได้โค้ชหรอกคือเช็คบิลกูแน่นอน
เช็คบิลเช็คบิล
แต่ถ้าเขามาถึงปุ๊บแบบอ้าวลูกเป็นยังไงเรียนที่ไหนแล้วตอนนี้แบบยอมเสียเวลานิดนึง
อืม
สิบห้ายี่สิบ นาทีนะ ไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าจริง ๆ แล้วมันเป็น psychology รูปแบบหนึ่งก็คือว่ามันแค่ให้คนคนนั้นเนี่ยเขาเปิด
อืม
พอเขารู้รู้สึกว่าเรา empathy เราเข้าใจอ่ะลูกเป็นยังไงบ้างพอสักพักเนี่ยเออเดือนที่แล้วทำงานไอ้ตัวพวกนี้มา อันนี้พี่ว่าดีนะ แต่ตรงจุดเนี้ยพี่ว่าปรับปรุงได้ ก็เป็น step เหมือนกันนะไอ้พวกเทคนิคเหล่านี้ผมคิดว่าสอนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยดีที่สุดเลย
ฮะ
เพราะว่าไปข้างไปข้างบนแล้ว ยากแล้ว
ครับตอนนี้มีใครมีคำถามบ้างครับยกมือได้เลยนะครับ
อยากถามพี่อย่างนี้ครับว่าในการที่พี่จะเลือก chapter ต่างๆ ในชีวิตนะครับ พี่มี criteria อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วพอเราเราเลือก next chapter แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเฮ้ย chapter เนี้ยมันไม่ใช่อย่าง next chapter ไม่ใช่นะครับ แล้วก็อยากจะขอคำแนะนำครับว่าสำหรับผมที่เพิ่งเริ่มอ่า next chapter ใหม่เนี่ยครับผมควรทำอย่างไรบ้างในฐานะที่เป็น mid career หรือ mid management อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่กันครับ
คืออันดับแรกเนี่ยใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ยเป็น benchmark ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ต้องถามตัวเราเองก่อนนะว่าแต่ละครั้งก่อนที่เราอยากจะเปลี่ยน chapter เนี่ย เรารู้สึกอะไรเราถึงอยากที่จะเปลี่ยน ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วแต่ละ chapter ที่เราคิดว่าเราอยากจะ move เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็น just เพียงแค่แบบกูเบื่อหัวหน้าเงินเดือนไม่ดี หรืออะไรประมาณขนาดนี้ซึ่งแม่งก็เหมือนคล้ายๆกันที่มีอยู่ ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าถามพี่เนี่ยมันไม่ใช่ chapter นะ มัน just เพียงแค่เหมือนแบบ ฉันเบื่อกับไอ้ไอ้ environment ในจุดจุดนั้นเอง แต่ถ้าถามว่า ควรจะดูอย่างไรในกรณีที่อยากจะเปลี่ยน chapter มีสองอย่างแล้วกัน ถ้ายังอยู่ที่เดิม opportunity ดี เพื่อนดี นายดี ผมมองไม่เห็น reason ที่คุณจะย้าย แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ of combination เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย อันนั้นเป็น decision ที่คุณสามารถไปได้ที่ไปต่อ ถ้า happy อันนั้น continue ต่อ ถ้าไม่ happy ต้องถามว่าแบบไปที่ใหม่แล้ว มันตอบคำถามเราได้จริงหรือเปล่า
แล้วตอนพี่ต้นเปลี่ยน career ตอนนั้นคิดอะไรครับ กลัวไหมฮะ หรือยังไงฮะ
ขอโยงไปที่ต้องตอบ
ฮะ
คำถามก่อนหน้านี้ด้วย
ครับ
ชอบตรงที่ว่าไม่ชอบแล้วเปลี่ยนใช่ไหมซึ่งอันนั้นผมผมว่ามัน
อืม
refreshing ดี แต่ผมว่ามีบางคนเพราะผมก็ struggle นะ มันก็จะมีคนบอกว่าคุณไม่ชอบจริงหรือว่าคุณยังไม่ได้ทนพอที่จะถึงผ่านจุดที่มันจะชอบอะไรเงี้ย
อืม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 
โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีศักยภาพคนที่เก่งอ่ะเขาจะเนื่องจากว่าเขาทำได้หลายอย่างอ่ะบางทีมันจะมันจะไม่ชัวร์ไงว่าเอ๊ะอันนี้ก็ผมก็ทำได้
อืม
อันนั้นผมก็ทำได้ ผมชอบหรือเปล่าวะ ลองถามตัวเองแบบมีบทสนทนากับตัวเองที่ที่ซื่อสัตย์นะนะว่าเราได้เราได้พยายามทุกวิถีทาง ที่จะเอาชนะไอ้ปัญหาที่เราไม่ชอบนั้นแล้วหรือยัง ถ้าบอกว่าครับถ้าถึงจุดที่เราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยผมได้ทำได้เปลี่ยนทุกอย่างที่ตัวเองเปลี่ยนได้แล้วนะแล้วดูแล้วมันยังไม่ใช่ว่ะ เปลี่ยนเลย เงินน้อยลงก็เปลี่ยน
ครับคำถามครับ มีคำถามเพิ่มเติมยกยกมือได้เลยนะครับ
ก็ขออนุญาตถามพี่ต้นนะครับ พอดีชอบชอบประเด็นที่พี่เอ๋อพูดอะว่า skill บางอย่างที่มันจะต้อง change นะฮะอย่างตอนนี้มันต้อง change เยอะที่พี่เอ๋อบอกเนี่ย coaching นะจริงๆทำมันตอนเด็กๆก็ดี มันโตแล้วมันยากอย่างเงี้ยแต่จริงๆบางทีมันก็เป็นไฟต์บังคับอะอย่างผม N ลบหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ต้องสุดท้ายมันก็จะต้องไป change N ลบสองหรือ N ลบสามซึ่งอาจจะมี skill ที่พี่ต้นบอกนะ interrogate มาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยอยากถามเทคนิคนิดนึงว่าถ้าถ้าเราก็จะเป็นต้องที่จะต้องไปทำในระดับที่เรียกว่าเขาก็มีของเก่ามาเยอะอย่างเงี้ยฮะมันจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
หมายหมายถึงไปไปสร้าง skill นี้ให้กับผู้บริหาร
ใช่
ผมอาจจะเสริมอีกมุมหนึ่งคือผมเห็นหลาย ๆ ที่อะครับทำก็เขาก็ไปจ้างโค้ชข้างนอกมาจบละงานเอช
อืม อ่าอ่าอ่า
อาร์ กูจบอ่ะพูดอย่างนี้เลยนะ จบละมีอ่ะมีโค้ชไม่ค่อย work อ่ะมันมันควรจะเป็นยังไงมากกว่าครับพี่
อ่า อืม อืม อืมอืมอันนี้อันนี้จะเป็นอันที่โยงกลับไปเรื่องเรื่องงาน เอช อาร์ ไม่ใช่งานของคนที่เป็น เอช อาร์ คนเดียว สิ่งเดียวนะที่จะบอกเลยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ คือคนที่สูงที่สุด ถ้าเกิดเริ่มต้นจาก ซี อี โอ นะฮะยัง interrogate ลูกน้องแล้วก็ไม่ถามคำถามปลายเปิด ไม่ฟังไม่ไม่ active listening นะ จบเลยครับ พิธีบอกเขาได้เลยว่าเอ้ยงั้นอย่าอย่าทำเลย ต้องต้องต้องสามารถคุยให้ได้ว่า ซี อี โอ เนี่ยเชื่อไหมว่าเรื่องนี้มันสำคัญ แล้วก็ขออย่างน้อยขอให้ ซี อี โอ พยายามทำขอให้ ซี อี โอ แสดงออกถึงว่าตัวเองเนี่ยก็เชื่อในเรื่องนี้และพยายามที่จะเปลี่ยน มันถึงจะมีโอกาสในการที่จะพาให้คนอื่นเปลี่ยนและอันที่สองคือต้อง practice วิธีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้นะพูดพูดจบเข้าใจแต่ไม่เก็ตเพราะว่ามันต้องไปทำ
แล้วถ้าพี่มีลูกน้องที่ ตั้งใจทำงานมากครับอยากจะเติบโตใน career จะมีคำแนะนำไงฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันควรจะมีอะไรที่ต้องโฟกัสบ้างต้องดีขึ้นบ้าง
ตรงนี้ผมคิดว่าหนึ่งถ้าจะ improve แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองสามารถที่จะ continue learning ได้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผมอยากให้ encourage พวกเรานะการการเรียนรู้อยู่เสมอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับเรานะครับอันนั้นเป็นอันหนึ่งอันที่สองก็คือว่าผมมักจะถามตัวเองเหมือนกันว่าแบบมันมีอะไรที่เราอยากทำแล้วเรายังไม่ได้ทำอีกหรือเปล่า จะเสียใจไหมว่าแบบถ้าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยฉันยังไม่ได้เริ่มที่จะทำไอ้สิ่งเหล่านี้ไปแล้วกันที่สามก็คือว่า พยายามฝึกเหมือนอย่างที่พี่ต้นว่าครับโค้ช ก็ไม่ได้เรื่องยากนะแต่มันก็ไม่ง่ายแต่ต้องฝึก ฉะนั้นการเป็นคนแบบ positive thinking มี empathy หรืออะไรพวกนี้จริงๆแล้วคิดได้แต่ถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็ ไม่เกิดผลแค่นั้นเองฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าถ้ารู้ว่าเราอยากจะทำอะไรรู้ว่าเราควรจะ improve อะไร สิ่งที่ดีที่สุดคือแค่ลงมือทำแค่นั้นเองครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเรื่องการเรียนรู้นะผมจะมีวิธีคิดอันหนึ่งติดไว้เสมอเลยก็คือว่าเวลาที่เราจะได้ทดลองทำและเรียนรู้เนี่ยครับมันจะเป็นจุดที่ที่เราเราเราจะรู้สึกไม่ comfortable มากๆ จะต้อง force ตัวเองว่ามันจะต้องมีเป็นระยะระยะที่ force ให้ตัวเองออกไปทำอะไรที่มันไม่ comfortable อยากให้คิดอย่างนี้ครับมันเหมือนกับมันเหมือนกับเราไปลองเสื้อผ้าใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถอดเสื้อผ้าออก คุณจะไม่มีทางได้ทดลอง เสื้อผ้าใหม่ ไอตอนที่ถอดมันจะรู้สึกโคตรเขินใช่ไหมมันจะไอความรู้สึกที่ไม่ comfortable เนี่ย ต้อง embrace มันว่ามันต้องเกิดขึ้นนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ทักษะใหม่ๆที่เราเรียนมามันใช้งานได้จริงหรือไม่จริง อย่าหนีมันจนเกินไปจนกระทั่งเราอยู่ใน comfort zone เนี่ยเราจะไม่มีทางได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ต้นกับพี่เอ๋อมากๆนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอเสียง
ยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรบมือด้วยนะฮะ นะฮะ